สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของร้านเศร้าเลิกจ้างลูกน้องหลังคำสั่งปิดร้านอาหารเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Tuii Klaewthanong ได้โพสต์ข้อความหลังสถานการณ์โควิดที่รุนแรงขึ้นโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าภาพกล้องวงจรปิดวันที่ 27 มิถุนายนหลังเก็บร้านเสร็จเตรียมตัวจะแยกย้ายกลับบ้านซึ่งวันต่อมาคือวันที่ 28 มิถุนายนเป็นวันที่รัฐบาลประกาศให้ใช้มาตรการควบคุมโรคห้ามร้านอาหารนั่งทานที่ร้านให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้นตุ้ยบอกว่าแม่วันนี้หนูให้แม่500 บาทนะแม่ยิ้มพูดว่าไม่เอาลูกวันนี้ไม่ได้ขายดีตุ้ยพูดต่อว่ารับไปเถอะแม่ตุ้ยขอโทษที่ตุ้ยต้องพักงานแม่เป็นเวลา30 วันนะแม่ยิ้มพูดว่าแม่เข้าใจไว้ร้านเปิดโทรหาแม่นะลูกระหว่างนี้แม่จะหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆไปก่อนตุ้ยผู้เป็นเจ้าของร้านที่ต้องบอกคนในทีมให้พักงานกลับร้องไห้เองเหมือนโดนเลิกจ้างเองพูดต่อว่าแม่ตุ้ยขอโทษตุ้ยแบกไม่ไหวมันหลายรอบแล้วตุ้ยขอโทษนะแม่ไว้ร้านเปิดถ้าแม่ยังไม่ได้งานแม่มาทำงานกับหนูนะแม่ยิ้มพูดว่าได้ลูกสู้ๆนะลูกสู้ต่อไปนะอย่าท้อต้องสู้เราไม่อาจรู้ได้ว่า30 วันหลังจากนี้แม่จะได้งานใหม่และจะกลับมาทำงานกับเราไหมหรือยังรอเวลามาทำงานกับเราอีกแต่ความรู้สึกในตอนนี้ในสมองมีแต่ปัญหามันช่างเหนื่อยล้าสำหรับตุ้ยเหลือเกินบางทีการร้องไห้ไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่มันเป็นการระบายความอัดอั้นที่อยู่ข้างในโตแล้วก็ต้องร้องไห้บ้างแต่ตุ้ยร้องไห้แทบทุกครั้งที่มีปัญหาเพราะตุ้ยไม่ได้เข้มแข็งแต่ตุ้ยก็พร้อมสู้และแก้ปัญหาหลังจากนี้30 วันมาตรการที่ใช้ควบคุมโรคขอให้ได้ผลนะไม่งั้นผู้ประกอบการหรือไม่ว่าอาชีพไหนก็แย่เราไม่เคยได้รับการเยียวยาอะไรจากภาครัฐมีแต่เสียนั่นเสียนี่แต่ก็ไม่มีอะไรพัฒนาเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ